สงฆ์ได้สาวกศาสดา ปฏิบัติมา โดยเสด็จพระผู้ตัดไตร ปัญญาผ่องใส
ยังทำไม่รับสายสักคนเลย
ต้องรับ และเกิดพิบูลผลพ้น เราคุยกัน จะนับเหลือตา ด้วยเดชบุญข้าพิวาน
ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เจ้าอาวาสวัดคีรีวันอำเภอปากช่องค่ะ ซึ่งวันนี้ หลวงปู่ได้ให้ความจะมา ติดตามตรวจเยี่ยมการประเมินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อหาตัวแทนในระดับภาคสูง เป็นรอบที่จะมาดูเราเตรียมความพร้อมว่าพร้อมขนาดไหน ค่ะวันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 เมื่อคณะกรรมการเดินทางมาถึงค่ะ ก็จะต้อนรับด้วยชุดรำของ นักเรียน
กำลังมาหากินอยู่นี่หลายปีแล้ว
นาใหญ่ตะกี้ค่ะ โดยเราจะใช้จุดรำตรงกลางถนนนี้แหละค่ะ แล้วก็ภาวนาว่าถ้าไม่มีฝนตกเราก็จะนิมนต์ท่านคณะกรรมการได้นั่ง อาจจะเดินตรงลานธรรมจะวางเก้าอี้นะคะ ให้เป็นธรรมชาติได้ไม่เราจะรับท่านด้วยชุดแสดงชุดแรกของลูกๆนักเรียนตะกี้ 6 นาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการรำหนึ่งชุดค่ะ 6 นาทีค่ะ ค่ะหลังจากรำเสร็จแล้ว ท่านดร.ต้องตาท่านบอกว่าหลังจากนั้นพาคณะกรรมการไปที่ป้ายหน้าวัดเพื่อถ่ายภาพรวม ค่ะท่านบอกแล้วว่ารับลำต้อนรับเสร็จให้นำคณะกรรมการได้ไปที่ป้ายหน้าวัดถ่าย
อาคารสถานที่ทั้ง สรรพกำลังญาติโยม มาเห็นแล้วก็ มั่นใจได้ก็เลยเสนอจังหวัดว่า ส่วน ที่จะรองรับโครงการตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ จะถึงไม่กี่วันนี้ก็ได้คุยกันกับหลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอปากช่อง ท่านรองเจ้าคณะอำเภอด่านขุนทดท่าน ตัวแทน ของเลขาตำบลอำเภอเทพารักษ์ท่าน เจ้าของพื้นที่ท่านรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินท่านหลวงพ่อและข้างหลังๆท่านตัวแทนของ เทพารักษ์คือกันโอ้เทพารักษ์คือกันส่วนที่ยังไม่เห็นมาก็จะมีสีคิ้ว ขามทะเลสอ แค่นั้นไหม สองอำเภอ
ค่ะมีคณะทำงานยังไงมีกระบวนการยังไงในการที่จะใช้ห้องน้ำวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางใจของคนในชุมชนหลังจากนั้นก็จะเดินไปที่ห้องน้ำหลังที่สี่ที่ข้างศาลาธรรมสังเวชก็จะนำเสนอคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นถ้าพระคุณเจ้าเดินผ่านเห็น5 สอเราชักแล้วเราก็จะเดินต่อไปที่ศาลาธรรมสังเวชวกกลับมาที่บริเวณด้านหลังศาลาหลังใหญ่ซึ่งจะมีสระน้ำท่าเริงซึ่งเป็นศูนย์รวมในการใช้น้ำของคนในชุมชนแล้วก็เดินอ้อมด้านหลังศาลาไปที่ห้องน้ำค่ะจุดที่สองข้างโรงครัวตรงนั้นก็จะดู5 สอซึ่งคณะทำงานเขาก็มีโยมผู้ชายที่เป็นคนรับผิดชอบรวมทั้งคนที่ดูแลประจำถังดับเพลิงระบบไฟฟ้าแล้วก็เดินต่อไปที่ก่อนจะถึงห้องน้ำพระสงฆ์ พวกเราก็มอบหมายกันว่าถ้าหมวดที่หนึ่งถ้ามีปัญหาก็จะให้ใครตอบเราได้มอบหมายกันแล้วแต่ก็ถ้าเป็น แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีโรงครัวห้องพัสดุที่ใช้ในงานครัวก็จะดูว่าแม่บ้านเขาจัดงานยังไงในเรื่องงาน5 สอหลังจากนั้นก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปในหอฉันคุณหมอประดับห้องเก็บพัสดุอีกห้องหนึ่งจุดที่เรามองเห็นนะคะก็จะมีคณะกรรมการมีถังดับเพลิงมีอะไรต่างๆห้า สอค่ะ หลังจากนั้นจะเดินไปที่